เลย
กราบสวัสดีน้องโมสผู้ทุกคนว่าสิอยู่ทางลาวทางไทยหรือว่าต่างประเทศนี่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดรีมดนคนบ้านนา นี่ก็น้องดรีมก็สิมาเฮ็ดเมนูก้อยกุ้งเต้นอยู่ในร้านก็จะเข้าไปเบิ่งกันเลย
นี่พี่น้องกุ้งที่แม่น้องดรีมไปสอนกับ สลัดแล้วก็ แม่โทนี่เนาะตอนถ่าย ตอนนั้นสอนบริ ถือโทรศัพท์ไปเนาะพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันก็เลิก มีกุ้งน้อยๆนี่ กุ้งขี้พลอยแล้วก็ มีป้า สอนอยู่น้องสลัด ป้าเพิ่นก็ย้อมผมเนาะเพิ่น เอาก้าวย้อมเพิ่น บ่ได้เอายาย้อม ย้อมเนาะเพราะว่า
บ่มีเงิน
เพิ่นเฮ็ดแบบ คนบูฮานเนาะ
แม่สลัดบ่มีเงินซื้อน้ำย้อม
เพิ่นก็เลยเอาก้าวย้อม
ลำคือกันได้ค่ะ
มันแดง มันแดงเฮาย้อมย้อมย้อมแล้วมันบ่อยากกินผม มันร้อนไว้อันนี้ย้อมก้าวแล้วมันกลุ่ม2 เดือนเนาะบ่เนาะ คันนั้นน้ำย้อมหันบ่กลุ่มซำเนาะ กลุ่มเนาะพี่น้อง อยู่โฮมไผ่เฮือนเสาหลัด ยังบ่ทันได้เลือกกุ้งเนาะพี่น้อง สิให้น้องดีเป็นผู้เลือกเนาะพี่น้อง เป็นเลือกกุ้ง ไปก่อยกินยามแลงแม่น ใช่หั่นแหละ
ใช่หั่นแหละ
สามงามอยู่บ่ลูก
งามงาม นี่เนาะพี่น้องกุ้ง ว่าสิเฮ็ดกุ้งเต้น
กุ้งเต้นกิน
ก้อยกินมื้อแลงเนาะพี่น้อง แต่ก้อยนี่ก็ ก้อยน้ำกันเนาะ บ่แล้วก็แบ่งเมื่อกินเฮือนไผเฮือนมัน ให้น้องดีมเลือก
น้องดีมเป็นผู้เลือกนี่ น้องดีมเป็นผู้เลือกนี่
นี่
น้องดีมคนเก่ง
ท่านนี่ก็มาเลือกนะแม่ท่านนี่
น้องดีมคนเก่ง น้องดีมคนฮู้
อันนี้สลัด สลัดเพิ่นหิวข้าวพี่น้อง เพิ่นกินลวก เพิ่นว่าสิทากินลวกมีจังสิ เลือกกุ้ง เพิ่นว่าให้ดีมเลือกก่อน
เลือกก่อนรถดีม เกรงใจ อยากแล้วแล้วก็แล้ว
สลัดว่าเลือกก่อนโลดบ่ต้องเกรงใจว่าเลือกแล้วเลือกแล้วเพิ่นว่า ตอนนี้แม่โทนี่กับสลัดหิวข้าวพี่น้อง เพิ่นบ่เลือก
มาแต่สอนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหนาวกับหนาว
แล้วบ่อันนี้ก็บ่
หิวกับหิว
เออ
สลัดกินอ้อยเบิดตั้งเท่าไรลำ
บ่โทนี่ว่าบ่อยากแล้วว่าหาละซิม ซิมน้ำซื่อๆเด้อว่า
มาติ พอเท่านี้บ่อยากดอกซิมน้ำพอเท่านี้
อย่าแล้ว ดิมกับเขาหวมเนาะพี่น้อง เพิ่นกินข้าวบ่หลายเพิ่นค่าลิ้นเกมเพิ่นว่า
ลืมจำเดี๋ยว
กินลวกมีข้าวหมอเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวยัง
บ่ได้กินเสียถ้วย
มันอยาก
มันอย่าอึดถ้วยช่วงนี้ บ่เวียนบ่มามันค่าโควิด เลยกินอันใส่หมอเนาะ
เดี๋ยวบ่มาขาย
เป็นได้สลัดแซ่บบ่
แซ่บแซ่
สลัดก็หิวข้าว
บ
แม่โทนี่อาปากบ่ขึ้น
เป็นได
มันแหมนะ
แซ่บแซ่บนอนเนาะ
ตัวนี้ก็เห็ดนั่งท้องสวดอยู่เนาะ
เฮ้ยแต่ตอนนี้มันก็คือแล้ว
กิน
นี่เนี่ย
ลวกมีใส่ผักบงพี่น้องใส่หัวบัวพอใส่อันนั้นลำบัว
สายบัวสายบัว
ใส่บัวกินกับข้าวมื้อแลงคือสิกินต่ออีบ่ก้อยกุ้งนะ
กิน <laughs> อยากอยู่
น้องดิมหิวข้าวบ่น้องดิม
อันนี้จะบ่ให้เอ้ยแดนเอ้ยจะบ่ให้สาวแดนซื้อฟ้ามาฝาก แจวอิหยังก็ แจวบ้อง แจวบองหลวงพระบาง
เจียวบ้องเนาะ
อืม
จะบอก
พาไปกินปลาหน่อย
ไปสอนบ่เอาไปนะ
นี่พี่น้อง
โอ้ย
กุ้งนี่
โอ้ย
เขาต้องเลือกขี้เหงื่อออกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าขี้เหงื่อมันลายกุ้งขี้พ้อยพี่น้องนี่
ม่วน
เลือกก็ได้ซ้ำนี่ กุ้งเต้น
นะครับ
ฮะ
ไปอัน
ปะโนก็ยอม
ใบสอนมันลายบ่
ฟักบัวฮะเออเก็บเอาโลด
สิเก็บไปขันให้เขาดำหน้านี่ขัน
เก็บโลด ปะโนท้าพ่อหัวว่าสอนลายบ่สอนลายเนาะพี่น้องบ่ได้สูเก็บ เพิ่นยอมเองบ่มีผู้ใดยอมให้ก็ยอมเองเนาะ
สิว่าอยู่บ่
เพิ่นยอมผมเพิ่นสิเมื่อดำหน้าได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นยอมผมไปเที่ยวเด้อ เพิ่นสิลงหน้าแซงเพิ่นว่า
ยอมผมลงมาแซงเด้อนี่เด้อ
ยอมผมลงหน้าแซง
เห็นบางอายมันกินนั่นบ่อยากน้ำอายฮะ บางอายมันกินนั่น
นี่พี่น้องกุ้ง
ไว้เห็นบางอายมันกิน
นี่
ได้เป็นหัวสมหำนะ
กุ้งกับกุ้งน้อยๆเนาะกุ้งขี้พลอย
โอ้ยบนนางล้อหมูเจ้า
แซ่บพี่น้อง ผักกาดตดก็มีพี่น้องเอ้ยในสวนค่ะเก็บ
เอามาขอถึงมาสด
ใช้นี่นี่บ่เอาท่านเอาหันคนสิเลือกกู
นี่ มาให้แม่เฒ่าเลือกกุ้งนี่เอาเท่านี้ด่วน เพราะว่ามันขำเลยเนาะพี่น้อง แม่เฒ่ามันสิมาเลือก
จะเท่าเลือกกุ้งเด้อ
คนไทยใต้เด้อพี่น้องอันนี้ฮะบ้านได้ก่อเจ้าฮะ
ลาวไต่
เล่าวใต้ฮะ
โค้งร้อนโค้ง
ลอนโค้ง
ดอนโค้งดอนโค้งเพิ่นมายามลูกสาวเพิ่นเนาะพี่น้อง ลูกสาวกะมาอยู่บ้านโนนขู่ เพิ่นมาสร้างขอบช่องขั้ว ดอนโค้งว่ามวนเนาะ
แม่โทษนี่ ตอนเอาตอนมีหันครับ เป็นยัง
เฮ้ยช่างทุ่งย่างแอนหนึ่ง
บ้านดอนโค้ง
ไอ้ทุ่งย่างแอนหนึ่ง
เพิ่นมากอะได้แล้วว่าถีดหนึ่งจะมาเนี่ย
สองจุดแล้ว
ในพืชตาม
สองถีดเลยเนาะพี่น้อง แม่น้องดีมก็ลงลงลืมลืม
เมื่อบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เมื่อบ่ได้พี่น้องเพิ่นว่า
เขาสิปิดรถ
พระเจ้าสิปิดรถแล้วเพิ่นก็เลยสิอยู่โน่นขู่ เพิ่นเป็นห่วงแต่สวนผักเพิ่นว่า
นี่ วันครับ
เลือกเทอร์โต้นะพี่น้อง ขี้เหงื่อลาย
หอยทิ้งอะไร
เลือกกุ้งกับบ่คือกันเนาะพี่น้อง
เฮ็ดจังได
เข้าเจ้าก็ลางคนก็เลือกเป็นโตคือแม่น้องดีมนี่ยุบขึ้นมา
ลุกขึ้นมาเฮ็ดแนวได้
แต่ละซอละสองโตสามโตเนาะ
โอ้เนี่ยนั่นบ่
ใช้ไผมัน
บ่กินนะโอ้ยกินนะ
นี่สิเป็นน้ำที่สองนะพี่น้อง น้ำหนึ่งมันขุ่นแห้งดีมาล้างน้ำสอง ให้แม่เฒ่าเห็ดเนาะ จุก นี่พี่น้อง งามงามกุ้งก็
เอ้าบ่เห็นกิน
คัดซื้อนี่ก็หลายหมดหลายเติบได้เงินนี่เนาะ
นี่ตาย
ประมาณ
แล้ว
นี่ละ20,000เนาะ นี่ พี่น้อง
โอ้ยพอขับมันสีอยู่อันนั้น
อยู่บ้านเจ้าก็กุ้งแบบนี้บ่
สวรรค์หันโอ้ย แบบนี้แล้วในน้องหัน
เออ
ขั้นทั้งขาเป็นไงแล้วขั้นอยู่ขาค่ะ
นี่พี่น้องกุ้ง
กินอะไร
เถอะ
นี่นะ
กินทั้งขี้เหงื่อพร้อมพี่น้องมันจังแสบ มันบ่อยากมีผักกินขี้เหงื่อ
ปลาหมอมันงามเกือบ
บางนาวลงนะพี่น้อง กุ้งกระเต้นดองแดงดองแดงเลย บางนาวพอดีหมด3หน่วย โอ้ยน้ำลายเหือยนะพี่น้องอยากเด้
อืม
ตอนนี้ก็ ยังมีบางนาวคือเก่านะพี่น้อง
เอามาไหม
เออ ตอนนี้ก็เอาหมักผีกลง ใส่ลงเลย ปรุงชูรส
นัว
ใส่หลาย
แซ่บหลาย
ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อยเนาะพี่น้อง
ใส่น้ำปลาหน่อย
ใส่น้ำปลาเนี่ย เอาขัวลงแล้ว
ยัง เอาข้าวคั่วลง
หัวคอหยัด ไอ้ ข้าวคั่ว
น้ำปลาร้า แล้วก็ ข้าเสีย
ปลาแดก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาให้ทายเห็นแต่อันนี้เลย
นี่ ใส่ปลาแดกดิบนะพี่น้องปวดหนาเลย
จวดจัด
โอเคโอเค เดี๋ยวจะเค็มนะ
จวดจัดจวดจัด
จะ เพื่อนแคมทางเนาะพี่น้องนี่จะเสียงรถ
คุเล่คุเล่
คุเลคุเลคนอย่างเดียว บ้านนี้โบเต้นเนาะพี่น้องถือพริกถือเกลือเลย
ถึกสม
ถือโซมิดสมอยบ้านนี้
แสบเด้
สีมือ
เสียดายมันบ่มีผักธรรมศาสตร์กับเนาะ
ผักธรรมศาสตร์บ่ได้ไปเก็บ ใส่โค้งข้างในพี่น้องเอ้ยบ่เห็นหง เอาผักหอมโหย
หอมโหยบ่จังซี่
แม่น
เป็นยัง
ก็หอมโหยก้อนน่ะจังซี่มันแก่ข้าวเนาะ
อ่า <laughs> มันโหย ใส่ไปนะ
เจ้าของส่องบ่ได้อันมาเนาะพี่น้องมีแต่แม่ แต่ผิดพลาดเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ ผู้ที่เด็ก เครื่องสาม
กินแซ่บ
ที่แสบๆเนาะมีหมักถั่วเนาะ ใส่ ตัวรสชาติ ตอนนี้ใจน้องสาวชิมนะพี่น้อง
อื้อหือ
กินออกแสงทั้งหัว
สมพอดีอ่ะ
แซ่บบ่ แซ่บแซ่บเพิ่นวะสีมือ
ใส่น้ำปลาบ่
แม่น ตืมน้ำปลาหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง เว้าหยอกกันซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ
น้อยหนึ่งเลยนี่
ใส่หน่อยหนึ่งนะพี่น้อง
เพิ่มข้าวคั่ว
เพิ่มข้าวคั่วอีก
พอปะ เพิ่มข้าวคั่ว
เออพ่อ โอ้ยน้ำลายเหือเด้
รสชาติขนาดบ่ได้กินเฮิงแต่พี่น้องเอ้ย
กุ้งเต้นบ่
สอน
ตอนนั้นว่าท่านได้ใส่อันบางนาวเต้นทองแดงพี่น้องหลังจากที่ใส่บางนาวแล้วใส่เครื่องครบปรุงเนาะ มีสมอยจะมีอยู่ เต้นบ่ได้
เฮ้ยเอามังนาวมาให้ในหน่วยหนึงเฮ้ย
บางนาวก็เพิ่นว่าสิใส่อีกเพิ่นว่ามันบ่อยากสม
บ่ได้ใส่สิเฮ็ดแจ่ว
เออเพิ่นสิเฮ็ดแจ่วกินกับเนาะ
โอเคพอแล้วเนาะ
อืม
เอาบ่เอามังนาวมาข่อยเด้อ
ตอนนี้กำลังตักปั้นกันเนาะพี่น้อง แม่น้องดีมก็สิมากินอยู่เฮือนเมื่อสู่พอน้องดีมกินเนาะ แม่น้องดีมถือถ้วยบักใหญ่เนาะ จะเพิ่นสิให้น้อยจะสิให้หลาย นี่ยังก็อยู่ในถ้วยเลยเนาะพี่น้องซ้ำอยู่ในถ้วย
มันบ่แม่นจองเนาะ
พอแล้วพอแล้ว พอพอ
เอาอีกติ
พอพอแล้ว ตอนนี้ก็สิได้เมื่อเลยเนาะพี่น้อง
ขอลาไปก่อนเด้อ
พอลาก่อนอยากเข่าเลยเนาะ มันขำ
เอาอีกกระบอกอีกอะ
พอแล้ว เอาน้องกันสวัสดีมื้อนี้มา กินก้อยกุ้งเนาะตัวนี้ขัว ตัวนี้ดิบ มีลาบหมูแหน่ พอกินมัน เต็มโต่งเนาะพี่น้องมีผัก ผักกระเด้า มีผักกาดผักซี่เนาะแล้วผักกาดโต๊ดคือผักกาดหึ่งนะเอิ้นพี่น้องกินข้าวได้ไหม
มาเริ่มเดี๋ยวมากินข้าวกัน มารีบ
บางทีกินตัวสุกเลย
เอากินดูดีไป
แซ่บพี่น้อง คือมือน้องสาวเนาะเพิ่นเฮ็ด มีพอแน่วะ มีมายามีต้นเนาะ ทุกคนละแก่มาไป หลาหมู ข้าวแซ่บมาคือ แต่บ้างเรื่อง ป้าหมกพริกเนาะป้าหมกโดด แซ่บ ผักกระเดามันก็ปล่อยกุ้งอย่าง แซ่บแซ่บ
มือนี้บ่มีลม
มีบ่มีรอบแล้วเหรอ ไม่ได้เหรอ ว่าสิก่อยใส่หมูแดงครับจะห้ามอยากครับ หมูแดงก็เริ่มอึดแล้วพี่น้องเอ้ย เราแม่จะของสองฮะ เป็นไงน้องจิม แซ่บบ่
ครับ
อามาจะคนละมือค่ะ
มาแต่
เขาเชิญ
เพื่อนก็จะน้องเขา
ครับ
ก็คือเพื่อนก็จะเนาะพี่น้องมากินมันเลือกอ่ะ มันน้องจิมกับ พอน้ำผลมาเนาะ มาหาน้องจิมกินความเพลิน น้องจิมก็กินบ่หมด เนื้อเนื้อ
เขาประกาศไป
เอาไหม
ประกาศ
มาแม่อยู่กับโตพี่พัน มือลายหนึ่ง
ยัง
ผักกาด
เจ้า
เก็บมาลายเนาะพี่เนาะปั้นให้น้องสาวกินน้ำเลย เอาให้แล้วในผักกระเด้าฮะ
อ้าว โอ๊ย แกะเราแกะเราดง
กินหน่อยกินหน่อยผักกระเดา
นี่ผักกระเด้าเนาะ ว่าที่ไหนเคยไปเก็บอยู่สวนมันมืดเลยเยินหายในท่านี้เลย
ขอบใจขอบใจ บ่ได้ขัวบ่
ครัวนั่นแหละ คำใหญ่อยู่น้องดิม พี่น้องประกาศโต๊ะคือประกาศขึ้นอะไรเนาะ เฮ็ดคำใหญ่ๆ
ชื่อครับ
ใส่ผักชีพร้อม ข้าวห่อนๆอร่อย กุ้งกับตัวน้อยๆ น้องจ๊ะเข้าเลยอ่ะ
มันก็มีกุ้งใช่
กุ้งหน่อย ร้ายเติม ก็มาควรนะ ไปกับข้าวจัง แล้วน้องดิมปิดคลิปน้องพี่น้องกินต่ออีก ปิดคลิปน้องดิม ดิมเขายังคาปากนะ
ถ้าท่านผู้ชมมักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ดรีม ดนคนบ้านนาเด้อ แล้วกำลังใจคลิปต่อไปครับหนิงยังไลฟ์มาพบกันใหม่บาย